วิธีมีความสุขกับการไปโรงเรียน ถามว่าทำยังไง จะให้ลูกของเรา ไปโรงเรียนอย่างมีความสุขอะ ไม่ใช่ต้องฝืนไป ตั้งแต่วันแรกๆหรือว่าเรียนไปแล้วก็ตามเดือน2เดือนปี2ปีเนี่ยก็ไปโรงเรียนอย่างมีความสุขรู้สึกว่าสนุกที่จะได้ไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน ทำยังไงจะเป็นอย่างนั้น ถ้าหากเป็นกรณีไปแรกๆนะ เราสำคัญว่าไม่ใช่ใช้การบังคับแต่ต้องพูดคุยให้ลูกเข้าใจแล้วก็ให้เด็กเร้าอารมณ์รู้สึกว่าอยากไปโรงเรียนบอกโอ้โหเดี๋ยวลูกจะได้ไปโรงเรียนแล้วนะเอาชุดนักเรียนมาให้ลูกลองใส่ก่อนโอ้สวยจังดูโกโก้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเพื่อนเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยค่อยๆพูดให้เขาเองได้เตรียมตัวเตรียมใจล่วงหน้าแล้วรู้สึกว่าใจจดจ่อรอเวลาวันที่จะ ได้ไปโรงเรียนจริงๆเสร็จแล้วก็ ถ้าจัดเวลาได้เนี่ยไปส่งลูกด้วยตัวเองตอนเช้าตอนเย็นไปรับลูกได้จะดีมากทำให้เด็กรู้สึกว่าอบอุ่น รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่ได้ทิ้งเรานะ เพราะเด็กเล็กๆมาก็อยู่กับแม่ทั้งวันนี่ใช่ไหมถึงคราวไปโรงเรียนปั๊บเห็นความรู้สึกว่าอุ้ยต้องห่างแม่รู้สึกว่ากลัวแม่จะทิ้งเราอยู่กับใครก็ไม่รู้แปลกหน้าไม่รู้จักเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยถ้าเราค่อยๆทีละนิดเด็กก็จะค่อยๆอบอุ่นแล้วค่อยๆปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กลับมาจากโรงเรียนก็ถามลูกด้วยว่าเรียนหนังสือเป็นยังไงบ้างเอาให้ลูกเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้เลยโอ้โหลูกเก่งจังเลยเอาแล้วเขียนหนังสือเริ่มได้ยังกอไก่ขอไข่กันบ้านเป็นยังไงบ้างนี่นะเอาใจใส่แต่ว่าไม่ใช่ไปโอลูกนะเอาแค่พอดีพอดี ให้เด็กค่อยๆตั้งลำได้แล้วก็เรียนได้ทันชั้นเรียน ยิ่งเรียนได้ดีเด็กจะยิ่งรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็อยากจะไปโรงเรียน แล้วส่งเสริมให้ลูกเราเนี่ย มีเพื่อน มีบางจังหวะวันเกิดลูกจะเชิญเพื่อนมาวันเกิดที่บ้านก็ได้นะเตรียมขนมนมเนยไว้เลี้ยงกันเนี่ยเราจะได้คอยสังเกตว่าเพื่อนลูกคนไหนนิสัยเป็นยังไงคนไหนควรคบไม่ควรคบจะค่อยๆแนะลูกได้สอนลูกได้เนี่ยให้เด็กรู้สึกว่า ไปโรงเรียนแล้วเขามีเพื่อนเยอะแล้วเขาสนุกอ่ะ พอลูกโตขึ้นมาหน่อยส่งเสริมให้ลูกเล่นกีฬาด้วย พอเล่นกีฬาเนี่ยเหงื่อออกร่างกายแข็งแรงใจของคนที่เล่นกีฬาอารมณ์มันจะเปิดแล้วก็ จะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ถ้าอย่างนี้แล้วก็ลูกเราเองก็จะไปเรียนได้แบบง่ายๆสบายๆถ้ากรณี ที่ลูกเรามีปัญหาคือยังไงยังไงก็ไม่อยากไป เข็นยังไงก็ไม่ไปเนี่ย กรณีนี้เป็นส่วนน้อยมากแต่ก็มีเด็กบางคนเป็นอย่างนี้เหมือนกันถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราต้องคุยปรึกษาครูบาอาจารย์อย่างดีแล้วก็บางทีอาจจะต้องปรึกษาจิตแพทย์ด้วยอย่าไปคิดว่าอุ้ยไม่กล้าปรึกษาจิตแพทย์หรอกเดี๋ยวหาลูกเราเป็นโรคประสาทเลย ไม่ใช่นะ ในต่างประเทศเนี่ยการไปหาจิตแพทย์เป็นเรื่องธรรมดามากเพื่อที่ว่าจะได้ ทำให้ลูกเราเองคลายปมแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติในการเรียนได้ ยิ่งทิ้งไม่นานปมก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเกิดเป็นปมด้อยไปเรียนก็ไม่ทันเขาแล้วก็ยิ่งไม่อยากไปใหญ่งั้นแก้ปัญหาแต่เนิ่นๆดีกว่า ถ้า ได้โรงเรียนที่ดี แล้วมีคุณครูที่มีจิตวิทยาดีนะโอ้จะช่วยได้มากเลย ดังนั้น ครูเนี่ยจะมีส่วนอย่างมากๆในการทำให้บรรยากาศการเรียนสนุกแล้วก็น่าเรียนรู้แล้วเด็กจะเก่ง ตรงนี้ คุณภาพเด็กไทยจะได้ยกขึ้นมาทั้งประเทศจริงๆแต่ต้องอาศัยผู้บริหารการศึกษาที่มีวิสัยทัศน์แล้วก็ทุ่มเทอย่างต่อเนื่องเอาจริงเอาจัง เจริญพร